ตั้งสติก่อนค่ะ ก่อนจะรับชมอะไรอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนสวยที่ปากหมาหมา เพราะฉะนั้นถ้าทนไม่ได้ รับไม่ได้ ปิดค่ะ ปิดค่ะ การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับล้อแก่แค่แง่งแง่ง รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเล่นไม่ได้มีเสียนะคะ เล่นไม่เป็นดูเฉยๆไม่ต้องหัดเล่นนะคะ คนเล่นอยู่ได้แล้วต้องเอาเล่นที่ที่มันชนๆแต่แล้วทำได้อย่าง Lucky-king นะคะ ไปเริ่ม แค่นั้นล่ะ แม่ปวดฟันคุดหงุดหงิดชิบหาย วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ วันเกิดเสี่ยโอลิมสะท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามนะคะ จะไม่มีแดกกันทั่วล่าอยู่แล้ว เอาเงินไปทุ่มทุนสร้าง กับอะไรก็ไม่รู้ มาเริ่มเลย โง่มานเอาไปทุ่มกับอะไรก็ไม่รู้ คนจะไม่มีแดกกันอยู่แล้ว จิ๋วหริว เล็บพะเคินเล็บพะเคินเลแชท แชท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  มีแนนมาห้าพันเราสิบไปก่อน ค่อยๆตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ดุดป้อม อาร์ โอ วี โฮ ราราราโฮ รารารา เลสโกเลสโก <coughs> ได้แล้วเอาทุกกรณีคือคนฉลาดนะจ๊ะลูกจ๋า เล็บพะขึ้นเล็บพะขึ้นเลแชท โอ้ย วันนี้อาจจะไม่ได้พูดกันเยอะนะ เจ็บ อายุสี่สิบฝ่าแล้วอีเหี้ยฟันคุดเหี้ยอะไรเพิ่งมาขึ้นเอาตอนนี้ว่างงชีพหาย แล้วปวดเชีย ปวดมากอะปวดแล้วพานหงุดหงิดด้วย แล้วปวดอย่างนี้ผ่าไม่ได้ด้วยนะไอสัตว์ โอ้ย พาหมาออกจากปาก แตดตาแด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 ดแต่แต่ตาแดดตาแดดตาแดดแต่แต่แต่ตาแดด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 แต่แต่ คันจะถามว่า เฮ้ย สี่สิบฟันคุดขึ้นได้ด้วยเหรอวะ บางคนก็อายุไม่ถึงเขาก็จะตอบว่า ไม่รู้สิแม่ หนูยังไม่เคยสี่สิบ อืม นะ พันนะ คันไอคนอายุสี่สิบแล้วก็ไม่มาตอบ เดี๋ยวจะโดนบูลลี่ว่าแกเท่ากระเด้าดินกะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องอีก ทุกคนก็จะเงียบ มีจัดมีซีรีส์ ถามไปก็คงไม่มีใครมาคอมเมนต์ตอบกูหรอก ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ กูรู้นะ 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 <coughs> ทีนี้เลยแม่งพานอารมณ์เสียปวดหัวตัวร้อนไปหมดเลยมึง แค่ปวดฟันคุดน่ะ พานปวดหัวไปด้วยแล้วตัวกูร้อนเลยเนี่ย ตัวร้อนไฟล้านมันสุม <laughs> โอ้ยเจ็บ หัวเราะมากก็ไม่ได้ ลูกอีนอตแตก โหรารารา โหราราราโหรารารา ฮ่า คราวที่แล้วเบ็ดสองร้อยแตกสี่หมื่นเองนะ Lucky-king นี่แหละ ก็แตกให้มันสุดเบอร์สุดป้ายมันจะตายห่าไหมคะ อีจิ๋วอีดักทองอีช้างเย็ด จะต้องให้กูล่ำไรพูดเยอะ อีสัตว์ลงมาเลย โอ้ย แหกปากก็ไม่ได้อีสัตว์ปวด ชีวิตผู้หญิงตัวเล็กๆออกบางละบอบบางร่างน้อย น่าสงสารยิ่งนัก ไปกันต่อนะคะ อยู่กับเลิฟขึ้นลือเชิดสมบัติลับของผู้จิ๋วกับลักเก๋เครื่อง โอ้ย ลงมาดีๆ แตะให้มันดีๆ มันจะเป็นเฮียอะไรคะ ลงมา โอ้ยไม่ให้กูหรอก เอาคิงแถวสองดีกว่า เอาสิบแถวหนึ่ง เอาสั่งได้ดั่งใจเบเกอร์โฟวิลเอาอีเฮียลงด้วยเอา เกียก เอาแถม นางแถมอะ ตัวที่ห้าก็ลงมาคร แต่ก็เท่านั้นแหละ ฮีแตน for you ฮูแต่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  ค่ะ เดี๋ยวนะ ฟรีเกมหีแตกอะไรเอ่ยแต่ทุนมันเพิ่งยุบไปนิดเดียวเนาะแล้วมันก็ลงมา แต่เดี๋ยวนะคะ ถูกบ้างจะตายไหมคะ อืมแถวสองไม่มีคิงเลยเฮีย เป็นตัวเฮียอะไรได้รอบทิศแต่คิงไม่มี ตัวไหนที่ได้ใช้มึงไม่ลงนะอีเฮียเอ้ย อืมเป็นรุ่นอีไปยาก <coughs> อีไปเป็นตัวมหาการอุดของอุดเลย จ้า ลงมาเพื่อ สิบเจ็ดครั้ง ว่าวไปสักสิบห้า ถูกสมาคมลูกกอกให้สองครั้งดี อย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันจะดีใจ หาเมือง คนสวยไม่ใช่คนอารมณ์ดีนะเว้ย ปวดฟันอยู่ด้วย อืม ลูกอีเช้าแหลง เมื่อกี้มันลงมาทำไมเอ่ย ลงมาทำไมเอ่ยลงมาทำไมก่อน คนสวยมีคนอารมณ์ดีนะเว้ย โอ้โหเฮ้ยทีนี้กดหายกดหายเลยเฮียอะไรวะ เออ เฮ้เฮ้ โอ้ย เฮียอะไรโว้ย มันอะไรวะ อีจิ๋วเวลาแตกแตกสุดนะแต่เวลาแดกก็หูดับเหมือนกันล่ะ <coughs> จิ๋วเอ้ยจิ๋ว เฮ้อ ค่ะ วายแถวสองเกิดมาแบบเสียชาติเกิดเกิดมาแบบไม่มีประโยชน์เกิดมาทำเหี้ยอะไร ค่ะ โอ้ย แต่ให้มันดีๆจะตายห่าไหมพูด <sighs> แล้วยังไงเอ่ย แต่แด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  เฮเฮเฮ แก้วแก้วแก้ว ลำไรฮีฮานะอีดอกทอง ฟาดรวบทั้งตำบลไปมันเป็นอะไร เอาลงเฉย โฮระ อยู่กับ Lucky-king ชัวร์นะชัวร์แน่ แตกแล้วถอนได้แน่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโกง แต่แวดแต่แวด แต่แวดแต่แวดแต่ก่อนนะลูก <coughs> คืนทุนกูมาก่อนก็ได้อะ ฟรีซ้อนฟรีไม่มีหรอกอีจิ๋วเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย เป็นเกมที่ไม่เคยเห็นน่ะฟรีซ้อนฟรีไม่มี <coughs> เอออย่าล้ำไรหลาย โฮระ เจ็ดครั้งกับคูณสิบคืนทุนก่อนไหม จะคืนทุนไหม คืนทุนละ เอ้ยแตกให้มันสนั่นลั่นทุ่งมันจะตายห่าไหมคะมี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 คะ โอ้แค่สิบ ก็ยังบ่ให้กูเนาะ เล่นเอาสตังค์ไม่เล่นเอาสนุกนะลูก ได้แล้วเอาเท่านั้น <coughs> มึงเล่นเอาสนุกมึงไปโหลด อาร์ โอ วี มาเล่น เฮ้ยสองครั้งแล้วเว้ย กำไรน้อยสักเท่าหมอยหมา แต่ให้มันสุดจอมันจะตายห่าไหมพูด เอาเกียกแถวหนึ่งดีกว่า จบแล้วจะมาฮีฮาฮูฮี ยักษ์ท่ามันจะลงทำเฮียอะไรไม่ลงหรอก อีตอแหละ ส่วนอีที่ไม่น่าจะลงแม่งเสือกลงมาเฉยงงมาก ลงมาแบบหน้าซื่อตาใสเลยอะ งงมาแบบงงงง จ้ะ จ้ะ เนาะ แต่ยังว่าจากไม่มีสักตัวไปมามีสามตัวนี่แม่งก็นะ ส่วนไอตอนมีสามตัวรอตัวเดียวแม่งอีกตัวไม่ลงหรอกช่างเย็ดไหมล่ะ โฮระระระ <coughs> กดฟันชิบหาย เคอร์เวอร์ ปังปูไอสัตว์ โอ้ยงุนงิดเว้ย โฮระระระ สิบ โฮระระระคิงรวย คิงแหม่มเอแจ็คเอามาหมดเลยจ้ะทั้งครอบครัว จบแล้วล่ะ มันควรจะเป็นวายนะไม่ใช่สแคตจะได้ถูกอีแมม ขยายโอกาสไปอีกนิด ไอ้เหี้ยปวดหัวตัวร้อนไปหมดเลยทีนี้ แค่ปวดฟันคุดนี่นะไอ้เหี้ยทรมานชิบหายห่ามึง <coughs> เอายังไงแตกให้มันสุด แต่ให้มันสุดมันจะตายหาไหมพูด <coughs> เกียก เอ็ดไหมล่ะ ฮะ เห็นคนสวยเป็นคนอารมณ์ดีเหรอ จิ๋วหริวจิตริดใจร้ายใจร้าย โฮราราระ คิงจ้ะคิงคิงสิบ <coughs> โอ้ยเป็นอีปังไม่ได้นะเป็นเสิร์ฟเป็นอีแก้ว ปิ้งไก่ <coughs> โอ้ยสิบ <coughs> ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนแหละแต่มันยังแตกไม่เลิศไม่ไม่ไม่เลิศเลอ perfect ยังแบบมอแม่มอแม่อยู่ ค่ะ นะ <coughs> มอแม่มอแม่ มูมีมูมี ตีจิ๋วเป็นเกมยาก เกมยากเกมหนึ่ง เงียบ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  เงียบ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  เงียบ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  เอ้ยก็แตกให้มันสุดเบอร์จะตายห่าไหม เท่าทุนกูเลิกนะ กำไรมันยังไม่เยอะ แสดงว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่อีจิ๋วเขาจะปล่อย อีกอย่างคือกูปวดฟันกูหงุดหงิด ตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้ว <coughs> เปลี่ยนเป็นคิงโอ้แจ็ค ไม่ให้แดกอยู่แล้วนะคะ ไม่มีนโยบายให้แดกค่ะ กูมาเล่นเอาค่ะ ไป หนี มันคงให้กำไรแค่นั้นแหละ อีจิ๋วมันยาก